สวัสดีค่ะพบกับช่องมิยูกิ ชาแนล โอ้พี่ๆดูนะวันนี้พายุเข้านะโอ้โห นี่นะคะฝนตก ทั้งวันเลยนะคะเพราะว่าพายุเข้าเนาะ ก็ หนูดูค่ะเมื่อคืนเพราะตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะช่วง 3-4 ทุ่มเนาะ นี่นะคะพายุไต้ฝุ่นหมายเลข14นะ <laughs> ได้มาเยือนถึงบ้านหนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่รู้สึกว่าตามที่หนูอ่านข่าวนะแถวใกล้ๆเนี่ยเขาจะต้องยกเลิกนะพี่ๆค่ะเที่ยวบินเนาะแล้วก็ยกเลิกพวกรถไฟชินคันเซ็นอะไรพวกนี้ค่ะ ว่าอันตรายนะอันตราย ถึง เขาเรียกว่าถึงทำการก็ เขาเรียกว่าไงอะ ทำงานได้ไม่เต็มที่เนาะพี่ๆเพราะว่าการ ขับรถไฟหนูเคยนะเคย นั่งรถไฟนะคะโอ้แล้วก็ฝนตกหนักแบบนี้แหละค่ะไต้ฝุ่นเข้าเนาะพายุเข้าโอ้โหพี่ๆรถไฟดีเลย์เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยนะ นี่นะดีนะมันตกเป็นวันอาทิตย์นะพี่ๆ ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยโหไม่อยากจะคิดตอนไปทำงานเลยนี่นะโชคดีหน่อยข้างบนเพิ่ง มีหลังคาเนาะ โห นี่นะคะ ขนาดหนูมายืนถ่ายนะพี่ๆยังเริ่มเปียกแล้วนะ <laughs> นี่นะฝนตกแรงจริงๆ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ฝั่งนู้นก็ตกแรงเหมือนกัน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ยามาโต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างนอกก็มีร้านขายของขายเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ถึงออกเราก็ไม่เสียเงินนะคะพี่ๆ เพราะว่าเราซื้อเป็นรายเดือนเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะ ตอนขามาทำงานหนูก็จะลงตรงนี้นะคะ มีร้านขนมด้วย ร้านอันเนี้ยอร่อยนะ เป็นข้างในมันขนมปังกรอบหอมแล้วก็นุ่มมากนะคะ คือเขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในนะ แต่ข้างในคือเป็นไอศกรีมนะ ซื้อไปฝากเจ้าแสบดีไหมเนาะนะคะ วันนี้ก็หยุดด้วย นี่นะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู ดู น่าทาน เอามีเป็นแท่งด้วยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวจัด จะซื้อให้เจ้าแสบก่อนนะคะเนาะ นี่คือเป็นตอน ก็จะทุ่มแล้วนะคะ บรรยากาศแถวบ้าน เงียบเงียบค่ะพี่ๆเห็นไหม เงียบไหม โอ้ยลมเย็นมาก ลมแรงเลยนะคะ ก็ยังมีพายุเข้าตลอดนะพี่ๆเนาะ พายุฤดูร้อนนะคะ แต่ก็ถึงจะมีพายุฝนตกหนัก ลมแรงนะคะ เราก็ต้องยังต้องเดินทางไปทำงานนะคะเนาะ เพราะว่าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ทำงานหาเงินนะ เก็บเงินไว้ เงียบจนได้ยินเสียงจิ้งหรีด เงียบมาก ถึงเวลาก็คือเข้าบ้านใครบ้านมันนะญี่ปุ่น จะอาจจะมีแบบว่าทักทายบ้างนะ แต่จะไม่แบบว่าสนิทชิดเชื้อเท่าไหร่นะคะ เพราะโลกส่วนตัวสูงกันเยอะ มืดตื้อ ตกใจ น้องมาเล่นหน้าบ้านนะคะ นี่แหละค่ะ เงียบเหงา นี่คือข้อดีของแถวแบบที่ไม่ใช่แถวในเมืองนะพี่ นี่คือข้อดีนะคะ เงียบมาก แต่ถ้าใครชอบแบบแสงสีเสียงเงี้ยก็ไปแถวในเมืองเนาะ พวกโตเกียว เวโนะ ชินจูกุนะคะ แต่ถ้าใครชอบความสงบเงียบนะคะ ต้องแนะนำแถวบ้านนอก เบอร์อะไรเนี่ย แต่ตู้กดน้ำแถวบ้านหนูอยู่ถูกมากเลยนะ อันละ 100 เยนนะคะ ตรงไปก็สนามเด็กเล่น เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นคอมบิน เห็นไหมคะ มินิมาร์ท เห็นไหม แฟมิลี่มาร์ทเนาะ นี่แหละบรรยากาศตอนเย็นนะ โอ้ เดินเซละ <laughs> นี่ทำโอที 1 ชั่วโมงนะคะ บรรยากาศ